มีใครยัง move on นะคะจากทะเลไม่ได้กันบ้างคะล่าสุดนะคะทางแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันเนี่ยเรียกได้ว่าโชว์ความหวานเต็มหน้าฟีดเลยทีเดียวนะคะทำเอาแฟนคลับหลายๆคนนี่เขินไปตามๆกันค่ะไม่ได้โชว์แบบความหวานแบบนี้มาสักพักแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ไม่ได้แคร์สื่อด้วยทีเดียวค่ะเพราะว่าก็มีหลายคนหลายคอมเมนต์เข้ามาต่างๆนานาทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วอีกอย่างนะคะทางแม่แพรวเองเขาก็ไม่ได้คิดซีเรียสอะไรนะคะระหว่างความรักนะคะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมเรามีความสุขนะคะทำยังไงก็ได้นะคะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความสุขกับเรานอกจากแฟนคลับที่รักเราเท่านั้นเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ล่าสุดนะคะทางเพจ SMP Story ก็ได้ลงรูปภาพวิดีโอสวยๆเนาะคุณผู้ชมเนาะเกี่ยวกับโมเมนต์นะคะน่ารักน่ารักของแม่แพรวแล้วก็พระเอกซันที่เที่ยวทะเลด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะบังเอิญนะคะจินเผลอไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมขาที่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแม่แพรวนะบอกว่าไม่ได้อคติอะไรนะแต่เราไม่อินดูปลอมๆยังไงไม่รู้โดยเฉพาะผู้ชาย มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะจินบังเอิญเปิดไปเห็นนะคะมันเป็นคอมเมนต์ต้นๆพอดีเนาะคุณผู้ชมเนาะก็มีแฟนคลับหลายคนชาวเน็ตหลายท่านเนี่ยไปต่อคอมเมนต์นี่ยาวเหยียดมันมากเลยทีเดียวค่ะบางคนก็บอกไม่ต้องได้ ไม่ต้องอินก็ได้จ้าปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตแล้วก็เรียนรู้กันค่ะ จริงไหมคะคุณผู้ชมค่ะ คนบ่มีหัวใจเลยบ่อินแล้วในตัวตนเจ้ากับมีแต่ของปลอมเราเห็นคนอื่นก็คิดว่าเขาปลอมคือเจ้าของว่าซั่นพี่น้องคะบางคนก็บอกไม่ต้องดูไปดูของที่ปลอมเลย นี่นะคะที่จริงนะคะเรื่องแบบนี้มันเจอได้มากมายทั่วไปอยู่แล้วในโลกโซเชียลยิ่งเป็นศิลปินดารานี่ค่ะคนทั้งมีทั้งทุกรูปแบบแล้วคุณผู้ชมเนาะทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะที่สำคัญเนี่ยทางแม่แพรวเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วนะคะเขาสู้กับดราม่ามาทั้งชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งที่ดราม่าหนักๆนะคะก็ต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะคะเจอดราม่าหนักๆตลอด1ปีที่ผ่านมาเขาก็ผ่านมาแล้วนี่มาเจอดราม่าเรื่องความรักนะคะความรักต่างวัยอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะคนอคติยังไงมันก็มีอยู่วันยังค่ำค่ะถึงแม้เราจะพิสูจน์ให้เห็นขนาดไหนแต่ถ้าเขาไม่ได้รักเราไม่ได้ชอบเรายังไงเขาก็อคติอยู่ดีค่ะให้ดีแบบฟ้ามาโปรดก็ตามเถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงนะคะมันก็แบบโอ๊ยไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะคนไม่ชอบอะค่ะมันก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามาว่าเราแต่ละครั้งแต่ละวันที่เราโพสต์โมเมนต์แบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะบังเอิญไปเห็นคอมเมนต์นี้นะคะบางคนก็บอกลงเยอะๆลงไว้ให้ลูกดูในโซเชียลมันลบไม่ได้นะ อันนี้ก็มีนะคะแล้วก็บอกว่าคิดเห็นลูกๆบ้างนะ นี่ค่ะคุณผู้ชมมีคอมเมนต์เชิงบวกเชิงลบก็มีเยอะแยะนะคะแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะเป็นไปจริงๆค่ะบนโลกใบนี้เราไม่สามารถห้ามความคิดคนได้จริงๆเนาะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่ามากมายหลายตานะคะต่างคนก็ต่างความคิดค่ะไม่สามารถบังคับใครให้คิดแบบไหนได้จริงๆค่ะเราอยู่กับตัวเองดีกว่านะคะอยู่กับความคิดของเราถ้ารักก็รักก็ support ไปแต่ถ้าไม่ชอบก็ให้เขาใช้ชีวิตในพื้นที่ส่วนตัวเขาไปซะเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราไปนะคะคุณผู้ชมคะส่วนเรื่องอื่นนะคะเดี๋ยวให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตคู่คำว่าชีวิตคู่เป็นการตัดสินใจของคนสองคนนะคะเราไม่มีส่วนที่จะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาได้เลยเพราะเขาจะมีความสุขหรือมีความทุกข์หรือจะเจออะไรก็ตามแต่เขาก็เจออยู่เพียง2คนเท่านั้นเลยค่ะคนอื่นแฟนคลับแฟนเพลงได้แค่ support ให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่านะคะถ้ารักเขานะคะก็อย่าไปกระทบกระทั่งพื้นที่เขาซะมากเกินไปอย่าไปยุ่งอย่าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่หรือรามปามพื้นที่เขามากเกินไปจนมันเกินคำว่าความพอดีแล้วก็ไม่มีความสุขค่ะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะเจอดราม่ามาทั้งชีวิตเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่ว่าวันนี้นะคะกลับกลายเป็นว่าฉันผ่านดราม่ามาได้แล้วฉันขอมีความสุขหน่อยได้ไหมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาคนเรามีอดีตกันทั้งนั้นเนาะไม่มีใครไม่มีอดีตส่วนอดีตแต่ละคนจะเป็นยังไงก็แตกต่างกันไปอาจจะไม่ใช่เรื่องความรักซะทีเดียวอาจจะเป็นเรื่องอื่นนะคะที่ไม่ค่อยดีกับชีวิตอย่างเงี้ยค่ะแต่เราสามารถผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ถือว่าเราเก่งมากๆแล้วนะคะแม่แพรวก็เช่นกันเขาผ่านมาดราม่ามาทั้งชีวิตวันนี้เขามีโอกาสได้มีความสุขเขาก็อยากมีความสุขค่ะเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวถ้าเราชอบอุ๊ยเราเห็นแล้วเราแบบมีความสุขแทนแม่แพรวนะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะสามารถพูดคุยนะคะหรืออาจจะเป็นกำลังใจให้ทางแม่แพรวได้เนาะแต่ถ้าไม่ชอบก็อยู่ส่วนเราดีกว่าค่ะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะลูกๆเนี่ยก็โตแล้วนะคะสักหน่อยน้องก็คงเข้าใจเองว่าคนคนนี้เนี่ยแม่เขาเลือกแล้วนะแล้วเขาก็พร้อมที่จะมาดูแลลูกๆทั้งสองคนค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเหมือนน้องเนี่ยเปิดไฟเขียวให้แล้วกับทางพระเอกซันนะคะให้ดูแลนะคะไปไหนก็ไปด้วยนะคะถามหาแต่พี่ซันบ่อยมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าแม่แพรวเนี่ย เลือกคนมาเนี่ยก็คือต้องเลือกแล้วก็ตัดสินใจเป็นอย่างดิบดีเนาะกว่าที่จะตัดสินใจคุยนะคะแล้วก็ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจแม่แพรวไปว่าเอ้ยคบแต่เด็กน้อยนู่นนั่นนี่นะคะคนเรามันเลือกไม่ได้ค่ะความรักมันเกิดได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ใช่ว่าแม่แพรวอาจจะอยากคบกับคนอื่นอยากคบกับคนที่อายุสูงกว่าก็ได้แต่บางที ด้วยความที่สเปคเราอย่างเงี้ยค่ะหรือสเปคเขา ตรงกับเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมา spark กัน มันก็สามารถเกิดความรักได้นะคะ ความรักนะคะไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุเลยค่ะคุณผู้ชมขายิ่งเป็นยุคนี้นะคะ มันเปิดกว้างแล้วอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจณจุดๆนี้ด้วย ตอนนี้แม่แพรวเนี่ยคือโชว์หวานกันเต็มฟีดเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่าไม่ได้แคร์สื่อแต่อย่างใดเนาะเพราะเราก็อยู่ในพื้นที่ความสุขของเราค่ะคุณผู้ชมขาอะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะค่ะเพราะเราไม่รู้วันพรุ่งนี้เลยจริงๆนะคะแม่แพรวก็ย้ำอยู่เสมอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ การที่เราได้ตื่นมาในทุกๆวันมันเป็นอะไรที่ดีแล้วก็มีค่ามากๆแล้วค่ะ หลังจากที่โชว์ภาพความหวานฉ่ำของทะเลไปแล้วเนี่ย ก็โชว์รูปภาพคู่อยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดนี้นะคะก็ตรงไปล่าสุดนี้นะคะก็ไปที่1แคปชั่นค่ะบอกว่าความสุขที่น้องตามหามันหน้าตาเหมือนพี่ปะ คุณผู้ชมแล้วก็เป็นรูปภาพคู่กับพระเอกซันนั่นเองค่ะ มันมีความน่ารักนะคะ แล้วก็มีความสุขอยู่ในแววตากับรอยยิ้มที่เราเห็นค่ะคุณผู้ชม ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆเนี่ยควรยินดีกับแม่แพรวด้วยซ้ำที่เห็นเขามีความสุขในวันนี้ หลังจากที่เขาเจอดราม่าหนักๆมานาน หลังจากที่เขาทุกข์มานานค่ะคุณผู้ชม บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะทำผิดพลาดจริง แต่เราก็ควรที่จะให้อภัยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วเราก็ควรที่จะ move on เนาะกับเรื่องที่เป็นเรื่องของคนอื่น แล้วก็ ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ ถ้าเราไม่รักเขาหรือไม่ชอบเขาไปแล้วก็ปล่อยเขาไป ไม่ต้องไปด่าทอให้มันเจ็บซ้ำเติมมากกว่าเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะคนเราเคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้นค่ะ เล็กน้อยนะคะ ต่างก็เคยผิดพลาดเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองหลายๆ มุมมองหรือในชีวิตของตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแม่แพรวก็เป็นเหมือนบุคคลธรรมดาบุคคลหนึ่งนี่แหละค่ะ ที่แค่ต้องการอยากแก้ตัวใหม่นะคะ อยากทำอะไรใหม่ๆ ให้แฟนคลับกลับมารัก แล้วก็ชื่นชอบเหมือนเดิม แล้วก็ให้โอกาสทางแม่แพรวอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางแม่แพรวด้วยแล้วกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องแบบนี้นะคะเราควรยินดีกับทั้งสองคนดีกว่าค่ะ เพราะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆนะคะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ